เกมเมอร์วันนี้ ผมจะมารีวิวไซตามะแล้วก็สอน combo ด้วยนะครับโอเคไหม ถ้าใครอยากดูแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย จะได้มี กดกระดิ่งด้วยนะ คลิปใหม่ๆจะออกมาเยอะๆเลย ก็ไปเริ่มกันเลย skill แรกของไซตามะมันเป็นการ นี่ skill ที่สองก็คือหมัดธรรมดารัวๆก็ตามชื่อเลยครับ skill ที่สามมันคืออะไรอะทำไมมันเขียนว่านกพิราบ งง งั้น มันเป็นการเอาศอกกระแทก งั้นก็ skill ต่อไป skill ที่สี่มันคือการ uppercut แล้วก็มันจะมีแอนิเมชันออกมาด้วยนะครับ นี่ skill ที่หนึ่งอนิเมชัน นี้ครับ โอเคไหม แล้วก็ เดี๋ยวไปตัดไปตอนที่ อยู่ใน serious mode นะครับแป๊บนึง ตอนนี้มันอยู่ใน serious mode แล้วนะครับคือส่วน skill ที่หนึ่งมันแบบ ใช้ไม่ได้มันต้องใช้กับคนเท่านั้นนะ skill ที่หนึ่ง งั้นก็ไปเอา skill ที่สองก่อนนะครับ skill ที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเราอยู่ใกล้ๆศัตรูเวลาเรากดใช้ skill เวลาเราอยู่ใกล้ๆอ่ะ เวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วเรากด skill เนี้ย ศัตรูก็จะ อันนี้ เวลาศัตรูอยู่ใกล้ ก็เหมือนเดิมครับ นี้ ก็ตัดไปตอน skill ที่สี่เลยนะครับ นี่ ได้ serious mode แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น skill ที่สี่ครับ มันจะเป็นแบบ อลังการมากและเป็น skill ที่เพิ่งอัปเดตมาไม่นานนี้เอง ประมาณ1 เดือนแล้วก็ไปดูกันเลย งั้นก็ไปจบคลิปกันเลย ส่วน skill ที่หนึ่งของซีเรียสโหมดถ้าใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวไปทำให้ครับ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็แค่นี้ละก็จับไปแล้วนะครับ bye bye ก่อนที่จะกดออกจากคลิปอะกดติดตามกันแล้วกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ